ที่ศูนย์รับแจ้งความกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง จากคิงแตงทีมสะพานใหม่ ได้พาหญิงแม่บ้านผู้เสียหาย 3 ราย เดินทางเข้าพบพันตำรวจโทสุชาติอิ่มสวัสดิ์รองผู้กำกับการ 5 กองบังคับการปราบปราม แจ้งความกรณีถูกบุคคลที่อ้างตัวเป็นตำรวจยศ10ตำรวจโทอยู่สืบสวนภาค 7 ใช้อาวุธปืนจ่อศีรษะข่มขู่หลังจากทวงเงินค่าจ้างที่ไปดูแลแม่ที่ป่วยติดเตียง และพูดจาข่มขู่ว่าจะพาไปนั่งยาง โดยนางสาวเออายุ 46 ปีเล่าว่าตนได้รับการติดต่อจากเพื่อน ให้ไปดูแลแม่ของนายก้องกฤษณะที่ป่วยติดเตียง ระหว่างวันที่ 2 ถึง 15 สิงหาคม รวมเวลา 14 วัน ตกลงค่าจ้างกันวันละ 1,000 บาท รวมค่าจ้างที่จะต้องได้รับเป็นเงิน 14,000 บาท โดยจะโอนเงินให้ในวันที่ 1 กันยายน แต่เมื่อถึงเวลากลับไม่ได้รับค่าจ้างตามที่ตกลงไว้ และเมื่อสอบถามก็ได้ให้คำตอบว่ารอไปก่อน จึงได้เข้าแจ้งความที่สภ.เมืองราชบุรีเมื่อวันที่ 23 สิงหาคม ตำรวจแนะนำให้ไปร้องที่แรงงานจังหวัด จึงให้ลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน ก่อนไปปรึกษาแรงงานจังหวัดราชบุรี ก็ได้รับคำตอบว่าเป็นการจ้างเหมา ไม่สามารถช่วยเหลืออะไรได้ จากนั้นจึงได้เข้าร้องเรียนที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดราชบุรี นัดคู่กรณีมาไกล่เกลี่ยเมื่อวันที่ 19 กันยายน แต่ไม่มาตามนัด โทรศัพท์ไปไม่รับสาย ไม่สามารถบังคับคู่กรณีได้ จึงติดต่อร้องทุกข์ขอความช่วยเหลือกับเพจจ่าคิง ส่วนนางบีอายุ 50 ปี บอกว่าได้รับการว่าจ้างให้ไปดูแลแม่ของนายกฤษณะที่ป่วยติดเตียง ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ จะต้องอยู่ดูแลตลอด 24 ชั่วโมง ซึ่งนายกฤษณะจะกลับมาดูแม่สัปดาห์ละครั้ง ตนทำหน้าที่ดูแลระหว่างวันที่ 5 ถึง 19 กรกฎาคม ค่าจ้างวันละ 1,000 บาท รวมเป็นเงิน 15,000 บาท แต่ก็ไม่ได้รับค่าจ้างเช่นเดียวกัน เมื่อทวงถามก็ได้รับคำตอบว่าให้เอาลูกปืนไปก่อน พร้อมกับเอาปืนมาจี้ที่ศีรษะ และหยิบโทรศัพท์มือถือไปขว้างลงพื้นจนแตกเสียหาย ขณะที่นางซีอายุ 51 ปี เผยว่าตนได้รับว่าจ้างให้ไปดูแลแม่ของนายกฤษณะรวม 15 วัน ค่าจ้างวันละ 1,000 บาท รวมเป็นเงิน 15,000 บาท และรอบ 2 ไม่ยอมจ่ายเงิน รวมเป็นเงิน 19,000 บาท ด้านของนายธรรมนันท์แตงทีมเพจจากคิงสะพานใหม่ กล่าวว่าแม่บ้าน3คนนี้อยู่ที่จังหวัดราชบุรี ได้รับการว่าจ้างติดต่อจากบุคคลอายุ 24 ปี ที่อ้างว่าเป็นตำรวจยศ10ตำรวจโททำหน้าที่อยู่ฝ่ายสืบสวนภาค 7 จังหวัดนครปฐม ซึ่งมีแม่วัย 49 ปีที่ป่วยติดเตียง ได้จ้างทั้ง3คนไปดูแล แต่กลับไม่จ่ายค่าจ้างทั้ง3คน รวมกันประมาณกว่า 60,000 บาท และเมื่อทวงถาม10ตำรวจโทคนดังกล่าวตอบว่าเงินไม่ให้ มีแต่ความตาย และจะพาทั้งหมดไปนั่งยาง บางคนโดนกระทำหนักด้วยการเอาปืนจ่อศีรษะ เมื่อไปแจ้งความตำรวจสภ.เมืองราชบุรีก็ไม่ดำเนินคดีให้ เดือดร้อนจึงมาร้องกับเพจจ่าคิง จึงได้พามาร้องกับกองปราบเพื่อให้ช่วยเหลือในวันนี้ และยังฝากไปถึงผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7 ช่วยตรวจสอบพฤติการของสายสืบภาค 7 รายนี้ ถ้ายินยอมจ่ายค่าจ้างแม่บ้านทั้ง 3 คน ก็จะยอมจบเรื่องไม่ต้องดำเนินคดี ในกรณีที่ใช้อาวุธปืนจ่อศีรษะผู้เสียหายและข่มขู่ทำร้าย แต่ถ้าไม่จ่ายค่าจ้างดูแลแม่ที่ป่วยติดเตียงก็จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
ครับเรียกร้องความเป็นธรรมคุ้มครองพยานนะที่กองปราบปรามครับ
แล้วจะเอาผิดในเรื่องนี้ด้วยป่ะ
ก็พูดง่าย
ถ้าจ่ายเงินอ่ะ
ถ้าเมื่อกี้ผู้เสียหายเนี่ยก่อนจะเดินมาบอกว่าจ่าคิง ถ้าว่าสืบภาค 7เนี่ยนะน้องตำรวจเนี่ยถ้ามีการจ่ายเงินเนี่ยเขาจะไม่เอาเรื่องฮะ แต่ว่าถ้าไม่ให้เงินเนี่ยเขาก็ต้องเอาผิดทางอาญาข้อหาพยายามฆ่าเอาปืนจี้ต่อไปครับ
ค่าแรงเราได้เราก็จะยอมความ
ยอมความครับ
แต่ไม่ได้ก็โอเค
ครับดำเนินคดีต่อไปข่มขู่แล้วก็ปืนจ่อหัวครับ